เอาผมไปซื้อเครื่องใหม่ก่อน
ไม่เป็นไรของตรงนี้ได้
ฮัลโหล
ก็น่าจะมีเยอะ
ยังไม่ได้เลยพี่กุ้งแต่ว่า
ไอดอกสิ ออนถ้าเทสวยๆลูกเทสวยๆต้องราดอะไรยังไงอ่ะ
อ่ะพี่ฟ้าราดหน่อยละตานี้ ราดเสร็จไอศครีมไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่กัน อ๋อไก่กะเพราไก่เกาหลี
หยกมาวันแรกก็คือเล่นบาส วิ่งแบบโอ้โหแบบโยก มาเป้ามาเป้า มาเป้า
อืมน้ำผึ้งหอม
อ๋อเหรอ
หรอ
มันจะหวานไปไหม
ใจะเย็นกับลูกพี่ว่าครึ่งหนึ่งก่อนไหม